เนาะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามผลงานของเราอยู่ตอนนี้ ก็มีข่าวออกมาว่าพวกเรา
ว่า
ติดยานะครับ
ครับ
จริงๆแล้ว สำหรับพวกเรานะครับเรา ทำไปไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผลงานหรือว่า สร้างความเสื่อมเสียให้คนอื่นนะครับ ก็คือที่เราทำไปเพราะเราเป็นอาร์ติสต์เราเป็นศิลปินครับ
ครับศิลปินครับ
และเราสามารถ control มันได้เราควบคุมมันได้ครับ
ยังไงครับ
และ ก็นะยังไงล่ะ
<laughs> ยังไงล่ะ
นี่ก็เป็นที่เขี่ยบุหรี่ เราจะไม่โชว์ยี่ห้อให้เขาดูนะครับเราจะไม่โชว์ยี่ห้อเพื่อความเสื่อมเสียของใคร
ไม่ใช่คุณ เราจะไม่บอกยี่ห้อ
ใช่เราจะไม่บอกยี่ห้อนะครับ ก็คือคุณดิวสามารถควบคุมมันได้ครับ
ครับขอบคุณได้
ควบคุมได้ครับ แล้วก็อันนี้ของผมนะครับ
วัยรุ่นหลายคนรู้จักดีนะเนี่ย
มันคือ วัยรุ่นหลายคนรู้จักดีครับว่าเขาเรียกอะไรแต่ถ้าคนไหนยังไม่รู้ผมจะบอกให้ว่ามันคือไอซ์หรือเรียกภาษาบ้านๆของเราน้ำแข็งนั่นเอง
แข็ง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 
ผมสามารถ control มันได้จริงๆครับ
วิธีการดูดนะครับวิธีการดูดไอซ์นะครับ
ไอคนข้างหลังแม่งหนักกว่ากูอีกครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากแต่ก็จะบอกไว้สุดท้ายนะครับ มันไม่ทำร้ายเราครับ
มันเย็นครับ
มันไม่ทำร้ายเราจริงๆครับขอบคุณมากครับ